สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ปิยะรักสตอรี่ วันนี้เสนอในตอน การทำสมาธิ ท่านหลวงพ่อพุทธเทศเรื่องการทำสมาธิ วิธีทำสมาธิ ท่านสอนเน้นแต่การทำสมาธิมากๆ น่าฟังมากเพราะอธิบายได้ละเอียด ชัดเจนและสามารถใช้กับชีวิตจริงๆของคนทั่วไปได้ ท่านอธิบายคนเข้าทรงได้น่าฟังมาก แต่มีข้อความหนึ่งที่ยิ่งน่าสนใจมาก ท่านบอกว่าทำสมาธิให้เก่งมากแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ ถ้ายังไม่สามารถมองเห็นสภาวะธรรมในตัวเองได้ พูดง่ายๆคือดูตัวเองตามความเป็นจริง ยอมรับความจริงในตัวเอง อันนี้เพิ่งได้ยินพระพูดตรงๆชัดเจนขนาดนี้ เราก็เคยได้พบคนที่ทำสมาธิเก่งมาก เขาบอกเองว่านั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง จิตดิ่งลงลึกนิ่งไปเลย เรายังไม่เคยเป็นเลยเลยบรรยายไม่ถูก บางคนเข้าคอร์สทำสมาธิเป็นสิบสิบปี บางคนบอกว่าทำทุกวัน แต่วิธีพูดและการกระทำเต็มไปด้วยอัตตา ตัวตนใหญ่มาก เป็นคนดีที่สุด เก่งที่สุดชีวิตไม่เคยทำผิดอะไรเลยคนอื่นผิดหมด ที่เด่นๆอีกอย่างปล่อยวางไม่เป็น คือเป็นทุกข์ใจกับทุกเรื่องที่มากระทบ บางคนคิดว่าปล่อยวางคือไม่สนใจ ไม่ใส่ใจเรื่องคนอื่นชีวิตอยู่เพื่อตัวเองนี่คือปล่อยวาง อันนี้ก็เจอมากปล่อยวางน่าจะแปลว่าทำใจเป็นกลางได้ ไม่รู้สึกอะไรเมื่อเกิดกระทบกระเทือนใจแล้วทำใจไม่ทุกข์ได้ ตั้งแต่เข้าวัดหาได้น้อยมากๆที่จะได้พบคนที่สามารถพูดถึงตัวเองตามความเป็นจริง กล้าพูดถึงความไม่ดีความผิดพลาดของตัวเอง อย่างตรงไปตรงมา คนที่พบคือคนที่มีปัญหาชีวิตหนัก และผ่านความเป็นความตายมาแล้ว และได้ปฏิบัติสมาธิภาวนามาอย่างยาวนานติดต่อกันเป็นสิบสิบปี แต่น่าเสียดายท่านไม่สามารถอธิบายรายละเอียดอาจเพราะไม่ได้ฝึกฝนการพูดอธิบาย เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับคนเข้าวัดประจำ มีแต่ชอบว่าคนอื่นไม่ดีด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง เราก็แย้งไปเขาทำไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา เธอจะไปเก็บมาทำไมเขาว่าพูดให้ฟังเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไร แค่นี้ยังตามตัวเองไม่ทันเลย ไปวัดได้อะไรกลับมากัน คนนี้บอกไปทำบุญมามีความสุขมากได้ความสุขกลับมา แปลกจังเลยพระพุทธเจ้าก็สอนให้มองแต่ตัวเอง อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก หลวงพ่อหลวงปู่ก็สอนแบบนี้แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มองตัวเอง และคนทั่วไปไปแปลว่าอย่าไปสนใจเรื่องคนอื่น เอาแต่เรื่องตัวเอง คือใครจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา แต่ก็ไปสนใจความไม่ดีของเขาอย่างจดจ่อ เคยไปนั่งฟังคนที่พูดอบรมแนะนำให้ตามจิตตัวเองให้ทัน พบว่าคนที่มาแนะนำนี้อัตตาใหญ่มาก ฉันเก่งฉันแน่ ไม่ค่อยมีความอ่อนน้อมถ่อมตน วางท่าหยิ่งยโสเห็นคนอื่นอยู่ต่ำกว่า หน้าตาก็เครียดเหมือนจะเอาเรื่องคน เราคิดว่าคนที่เข้าถึงธรรมจริงๆน่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนมีเมตตามากกว่านี้ และสามารถพูดความจริงในตัวเองและคนอื่นได้อย่างชัดเจนตามสภาพความเป็นจริง